กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือน มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวซอยพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านสีเขียว มามื้อนี้ก็คนก็หลายเติบอยู่พี่น้อง รวมเบิดพอดี 12 คน พ่อตามีหาก็ขึ้นไปเฮ็ดกับข้าว หนูเยี่ยมกับน้องมิว ป๊าด แดดอะลีอะลอพี่น้อง สังเกตแดด แดดแบบกล้าขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สาวเอื้อย พ่อเฒ่าอารมณ์ดีเลยพี่น้องเอ้ย น้องเยี่ยมเมื่อยบ่ หากันแล้วไฮ่หนึ่งกับร่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย เลิศค่ะ
เอาคือสวยแท้บัดเนี่ย ถอดออกเฮ็ดหยังเนาะ ผู้สาวชุดเหลือง บ่อยากไกลจากหน้าเวลาผ่านมาไล ก็อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นหากจองมา ช่วงนี้อำลาพาจากพี่น้องค่ะ เต้ยลาพี่ลาน้องกันละกันค่ะ ขออนุญาตเต้ยลาพี่ลาน้องค่ะช่วงนี้
แม่น้องเดือนก็แยกกันไปกับพ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อน้องเดือนก็ไปตัดข้าวซอยพ่อเฒ่าแบ้ เพราะว่าเนี่ยตอนเฮาเกี่ยวก็สาวบนเพิ่นไปซอยพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้พ่อน้องเดือนไปซอยพ่อเฒ่าแบ้ เฮาก็มาซอยพ่อเฒ่าบอยพี่น้อง ก็แล้วหลายมื้อแล้วฮะก็เลยมาพี่น้องเอ้ย เฮาก็ยากนั่นยากนี่ เฮาก็หาเวลามา มาแนมไปนายายเงิงกับเพิ่นจ้างคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นาสาวซุยยายเงิง เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเกี่ยวมื้อนี้ เพิ่นบ่ได้บอกเฮา เพราะว่าตั้งใจแต่เมื่อคืนว่าสิมาซอยพ่อเฒ่า เอากับพ่อน้องเดือนนะ มื้ออื่นก็สิไปเกี่ยวข้าวซอยพ่อเฒ่า ให้พ่อน้องเดือนไปซอยพ่อเฒ่าแบ้คนเดียว
ดอกตะบังไหลล้นจากต้น
มาส่งน้องเดือนแล้วก็เฮาก็แต่งถือเกี่ยวถือหยังมาเลย มาส่งน้องเดือนแล้วก็เฮาก็เลยมาเกี่ยวเลย แต่ว่าน้องเดือนขากลับก็คือสิให้เพิ่นย่างกลับเองพี่น้องเอ้ย
ท่านไปแล้ว ขออำลาพาจากพี่น้องค่ะ มื้อนี้ทีมงานรถแห่เอกชัยมิวสิก ธนพลซาวด์ศรีสะเกษ หนึ่งฤทัยสายรักสุขนิรุต ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องที่ขอบคุณแฟนหมอหล่อหมอลำค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี อยู่ดีมีแฮงค่ะ ม่วนซื่นโฮแซวนำกันค่ะ กับพวกเราทีมงานรถแห่เอกชัยมิวสิก ธนพลซาวด์ศรีสะเกษค่ะ
เอ้า เลิศมากหญิง
บุญบ่สมอ้าย ที่ไปกดดวงแดง โอ้ฮักแท้แต่ว่าอ้ายบ่สน โอ้สวรรค์ให้เรา วันหรือทำโทษ จึงได้กำหนดให้มาหาแฟนเพิ่น ฟังมาเขาอ้าง อ้ายเป็นพ่ออีนาง ต้องยิ้มค้างตกลงกลางทางเดิน อ้ายกับเขาฮักกันมาแต่นานเนิ่น คงบาปเหลือเกิน ถ้าน้องจะเดินไปแย่งมา ลูกไร้เดียงสา ภรรยาก็น่าฮัก น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้ร้างลา อ้ายฮักแท้ รู้แก่ใจตลอดเวลา เราเจอกันช้า ผู้นายเป็นฟ้าดังปลง ทำบ่ลง น้องทำมา
ช่วงนี้แม่น้องเดือนก็บ่ค่อยได้มาบ้านสีเขียวพี่น้องเอ้ย ก็คืออันมีเวียกก็จั่งมาเนาะพี่น้อง แม่น้องเดือนก็ไปหาถ่ายคลิปคืออัน FC เห็นหั้นแหละ ก็ยามมีเวียกจั่งมาพี่น้องเอ้ย <coughs> ช่วงดำนาแม่น้องเดือนก็ได้มาซอยอยู่พี่น้อง แล้วก็บ่ได้มาโดนเติบ อันนี้เกี่ยวข้าวก็มาซอยเพิ่นอีกพี่น้อง เฮาก็สิมาแต่ช่วงเวียก เฮ้ยจอย จอย มาตะบ่ ป๊าด ระวังตัดหูมันเด้อค่ะ
เพราะว่ามันได้เข่าเช้าเข่าแลงนะ มันก็เลย
หมาก็จะติดบ่
หมาก็จนติด โอ้ สวัสดีพี่น้องทุกคน
ไป เอา เอา เอา
เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด เจอแต่กูบ่ได้แบบลุยมานี่
แตนตอดพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย ป้า แม่มาหลายอีหลี แตกวุ่นๆ พู้น
เจ็บ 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 แต่งานแต่งาน จนสั่นเลย
ฮังมันบักใหญ่เนาะ เบิ่งดีๆ แล้วลูกแตนนั้นมีหนอนได แมงวันไปไข่ใส่ในท้องมันน่ะ ลูกหนอนมันน่ะหยุบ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 อยู่
ตอดกูจนได้
แม่มาหลายอีหลี แตกวุ่นๆ พู้นน่ะ
เจ้าห้างหมู่บ้าน
เออ
เจ็บเด้อ
เจ็บอะไร เจ็บอยู่แต่ไม่สอด จะมาว่ากูเจ็บอยู่เดี๋ยวนี้ เอา เอากินนี่ เจ็บยอด
แตนยัง
ห้างยาว
ห้างยาวเป็นหย่อนลงนี่เนาะ
อยู่แต่กาบนะ
เอากูเป็นขี้ม้าบ่
อันนั้นก็แตนขี้ม้าคือกัน เจ้าเคยเห็นบ่ที่เป็นย้อย อันนี้คือฮากไม้นี่หั้นนะ
ถ้าเฮาน่ะใส่มันตายได้ ยาสีลง เขาไปจุดลงใส่ไปแดด
ไม้ก้อน บ่ต่อไปเลยถึงแตนตอด สิได้เกี่ยวอยู่บ่ได้ไฮ่นี่ สองสาวนี่ซุบซิบอิหยังกันวะ น้องเยี่ยมนะสิเป็นสาวสะหวันนะเขตแล้วพี่น้องเอ้ย เที่ยวขึ้นแต่เมืองสะหวัน
เที่ยวขึ้นแต่เมืองสะหวันก็เป็นสาวสะหวันแล้วบ่
ขึ้นจนอันจำทางได้บ่ล่ะบ่จัก
จำทางได้อยู่ใด แต่ว่ายังจำบ่อนไปน่ะยังบ่ได้ซ้ำ
เอ้า
แต่ว่าทางสะหวันน่ะพอจำได้อยู่ จำได้อยู่บ่วะ
โอ้ย มันทางเส้นเดียวแต่เตินขึ้นไปมันก็จำได้แหละ คือไปฮอดเมืองสะหวันมันจั่งมีหลายแยก โอ้ย แมงมันโตบักใหญ่สีเขียว
ไป ได้ ไปถามหา
บ่ได้ไปหาน้องเยี่ยมแต่ดนแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปก็ยากเกี่ยวข้าว ได้เกี่ยวข้าวแล้วหรือบ่
แล้วแล้ว โตแล้วแล้ว โอ้ย 7 ไฮ่หนึ่งมื้อเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> พ่อเฒ่าปบเลยไปไฮ่นะพู้น ถืกแตนตอดไปถอนจ้ะพู้น แม่น้องเดือนก็สิลงเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิบ่ได้เกี่ยวนำเพิ่นไฮ่นี่ คลิปนี้ก็ลาแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย FC ทุกท่านเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า โอ้ย แมงมันโตบักใหญ่หนึ่ง กราบสบายดี เอา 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 เยี่ยม แมงมันโตบักใหญ่หนึ่ง สีเขียว สิเก็บเองว่ะ <laughs> โตบักใหญ่หนึ่งได๋